สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้ จะพา FC ทุกท่านไปรับชมเหรียญจำปีนะวัดห้วยด้วนอีกรุ่นหนึ่งนะหลังจากเรารีวิวเหรียญจำปีมาค่อนข้างจะหลายรุ่นนะหลายรุ่นเลยล่ะนะรอบนี้เราจะมารีวิวเหรียญจำปีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะในชื่อรุ่นว่าท้าวเวสสุวรรณ65นะท้าวเวสสุวรรณ65ของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะรอบนี้ เขาการันตีเนื้อเงินมาให้ถึง5องค์ในลังโอ้โห เยอะมากๆนะเยอะมากๆจริงๆเนื้อเงิน5องค์นี่ โอ้โหลุ้นกันสนุกนะลุ้นกันสนุกนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะลุ้นเนื้อจะเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะเป็นดำทึบนะเป็นดำทึบนะข้างหน้าก็ทึบข้างหลังก็ทึบนะ สกรีนด้วยสีทองนะสกรีนด้วยสีทองมีคำว่าท้าวเวสสุวรรณ65อยู่ด้านบนนะตรงกลางนะตรงกลางจะมีรูปเหมือนท้าวเวสสุวรรณอยู่นะแล้วก็ข้างล่างมีคำว่าหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะวัดห้วยด้วนนครสวรรค์สังเกตดูว่าจะไม่มีบอกปีนะฮะแต่พระรุ่นนี้นะออกปี 2565 นะช่วงเดือนเมษานะเมษา65สำหรับรุ่นนี้นะเพราะว่าเราในอนาคตเราจะมีการ เขาเรียกว่า ย้อนกลับมาดูแน่นอนนะว่ารุ่นนี้ออกปีอะไรนะมวลสารมีอะไรบ้างเหรียญมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนกล่องซีลเดิมๆเป็นแบบไหนนะใน อนาคตนะอนาคตเราจะต้องกลับมาดูกันแบบนี้นะซีลก็เป็นซีลใสนะซีลใส น่าจะเป็นตัว SC นะ SC แบบนี้นี่ นะสีแดงสีแดง นี่เดี๋ยวเรามาแกะให้กับ FC ได้รับชมกันก่อน ข้างในจะเป็นแบบไหนฮะนี่แกะกันให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ การันตีเนื้อเงินให้5องค์นวะอีก นวะอีก2องค์ถ้าจำไม่ผิดนะนวะ2นะฮะนี่ โอ้โหขอชมหน่อยด้านในเป็นแบบไหน โอ้โหตายละ เปิดมาไม่ใช่ว่า1ใน5มีตรงนี้นะจบเรื่องเลยนะโอ้โหโอ้โห ขาวจั๊วโอ้โห ปาดงดงามฮะดูฮะ โอ้โหยังกันเนื้อเงินนะยังกันเนื้อเงินเลย เนี่ยเหรียญทรงจำปีนะ คล้ายๆกับจำปีวัดจุฬามณีตอนปี45นะโอ้โหทรงนี้สวยมากหาเลี่ยมกรอบได้ง่ายนะทรงนี้ทรงไซส์มาตรฐานอยู่ละไซส์มาตรฐานร้านเลี่ยมกรอบมีทุกร้านนะฮะไซส์นี้นะด้านหน้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณเต็มองค์นะพิมพ์ย่อเข่าถือกระบองค้ำอยู่แบบนี้นะข้างๆก็เป็นอักขระยันต์นะอักขระยันต์ล้อมรอบไว้ นี่ ส่วนด้านหลังฮะด้านหลังจะมีรายละเอียดต่างๆนะอยู่ด้านหลังนี้นะ run เลขโค้ด run number ก็อยู่ด้านหลังนะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อพัดปุญญกาโมเต็มองค์นะเต็มองค์อยู่ด้านหลังแบบนี้นะแล้วก็มีข้อความคำว่าหลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด้วน 2565 นะเขาจะบอกที่หลังเหรียญนะฝากล่องเขาไม่ได้บอกไว้ว่าปี 65 นะแต่บอกหลังเหรียญนะ โค้ด run เลข run number อยู่ด้านบนนะเลข82อยู่ด้านบนนะ พอพานนะโค้ดพอพานคือหลวงพ่อพัดนะโค้ดชอช้างคือเนื้อชุบนะชุบเงินจ้ะพี่อันนี้เขาเรียกว่ากะไหลเงินก็ได้นะชุบเงินก็ได้นี่โดนอากาศเยอะไม่ได้นะเดี๋ยวดำเหมือนกันสำหรับรายการนี้นะ ให้เห็นกันแล้วเรียบร้อย1รายการนะ1รายการให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมนี่ มาเรามาแกะกันต่อนะแกะกันต่อสวยๆแน่นอนสำหรับรุ่นนี้โอ้โหราคาบอกเลยว่าย่อมเยามากๆนะย่อมเยามากๆราคานี้กรี๊ด โอ้โหเปิดทั้งทีเปิดมาได้ไงเนี่ยซ้ำกันโอ้โห สีนี้สีเงินนะโอ้แต่ก็ยังกันเนื้อเงินเลยนะยังกันเนื้อเงินเลยนะอ่ะเดี๋ยวแกะองค์ใหม่ให้ชมนะ เอาละกลัวเปิดเจอเนื้อเงินแหละนะเปิดเจอกระไหลเงินนี่ไม่เท่าไหร่นะไม่กลัวนะกลัวเจอเนื้อเงินแหละพี่ๆจะได้ เกิดไม่ได้ลุ้นมันจะลำบากใจกันนะ อยากจะเปิดได้เนื้ออื่นเนื้อล่างๆยิ่งดีนะเพราะว่าเนื้อบนๆเก็บไว้ให้กับพี่ๆได้ลุ้นกันดีกว่า โอ้โหองค์นี้สวยเว้ย โอ้โหลงยาด้วยหน้ากากด้วยนี่ไงของจริงฮะ ปาด option มาเต็มฮะนี่ ลงยาด้วยหน้ากากด้วยนะมาดูด้านหลังกันก่อนนะ โอ้โหอีกนิดเดียวตองแล้วฮะ110นะ110เกือบตองนะพอพานย่อมาจากหลวงพ่อพัดนะฮะดอเด็กคือเนื้อทองแดงฮะเนื้อทองแดงลงยาดำหน้ากากทองทิพย์ นี่ฮะ งดงามมากๆงดงามมากๆฮะ นี่เดี๋ยวเราแกะเลยนะจะได้เห็นข้างในกันชัดๆเนี่ยทองแดงนี่เราแกะชมผิวชมพระกันได้เลยนะ นี่เดี๋ยวผมซูมให้เห็นชัดๆอีกทีนึง นี่ จริงงานเขาสวยมากนะเนี่ยนี่นะฮะ นี่ รายละเอียดชัดเจนนะเครื่องทรงนี่ชัดๆนะ พื้นดำนะมีพื้นหลายสีนะแล้วก็มีงาน option ต่างๆเยอะแยะมากมายงาน masterpiece นะฮะโอ้โหเขาบอกว่ามีมากกว่า10องค์นะฮะในลังนะ masterpiece เยอะมากนะครับนี่ งาน paint ก็มีเช่นกันนะ โอ้โหด้านหลังหลวงพ่อพัดเหมือนนะเหมือนกว่านี้ต้องไปดูที่วัดแล้วนะครับนี่ สวยงามมากๆนี่คือเหรียญจำปี65วัดห้วยด้วนฮะ ในวันข้างหน้าต้องมีมูลค่ามีราคาอย่างแน่นอนนะเหรียญทรงจำปีเป็นเหรียญที่นิยมสุดนะสำหรับสายท้าวเวสสุวรรณนะไม่นับรวม รูปหล่อนะไม่นับรวมรูปหล่อนะถ้าเป็นทรงเหรียญเนี่ยเหรียญทรงจำปีเนี่ย ปกติก็ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญทรงจำปีจะเป็นเหรียญท้าวเวสทั้งหมดอะนะน้อยครั้งที่จะเป็นเหรียญเกจินะ นี่เรียบร้อยใครที่สนใจนะสามารถทักทายเราเข้ามาได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะฮะเราไลฟ์สดกันทุกวันสามารถมาปิดหน้าไลฟ์สดได้แกะหน้าไลฟ์สดได้นะ ทุกลังที่ผมเอามาให้กับ FC ได้รับชมกันนะเราจะมีการคละหน้าไลฟ์สดให้กับ FC ทุกๆท่านได้เห็นกันนะ มีพยานเยอะแยะมากมายที่เห็นเราคละนะบางรุ่นก็มี รัดหนังยางมาบางรุ่นก็ไม่ได้รัดนะแต่เราก็ยังคละนะแกะหนังยางออกคละนะคลุกเคล้ากัน ให้กระจายกัน ไม่มีการรู้เลยว่า องค์ไหนนะเป็นเนื้อเงินองค์ไหนที่มาร์กมานะเราจะมีการคละทุกรุ่นเลยนะคละหน้าไลฟ์สดทุกรุ่นต้องมีคนอยู่เห็น ทุกครั้งที่เราได้ลังใหม่มานะพี่ๆก็สบายใจได้ลุ้นยันเนื้อเงินได้ทุกท่านจริงๆนะไม่ใช่ว่าบาง ที่นะดึงเนื้อเงินออกแล้วขายแต่เนื้อ ที่ไม่ได้ลุ้นนะเสียตังค์แล้วต้องได้ลุ้นยันเนื้อสูงสุดนะผมย้ำอีกทีนะความซื่อสัตย์แต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะ เครดิตเรากว่าจะได้มาพี่ๆกว่าจะมาเช่าหาบูชาเรานะไม่ได้สร้างมาแค่วันสองวันนะกว่าจะมามีทุกวันนี้ ต้อง ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้าสบายใจเพื่อให้ลูกค้าเชื่อถือในเพจของเราใน ช่องของเราให้ได้นะ ความซื่อสัตย์สำคัญสำหรับพ่อค้านะเพราะว่ามันจะการันตีตัวเราได้ด้วยนะพระเราแท้ไหม พี่สามารถเอาไปเช็คได้เลยนะ เราเอาแนะนำว่าพระออกใหม่ๆเนี่ย เขายังทำเก๊ไม่ทันนะทำเก๊ไม่ทันพระออกปุ๊บเนี่ยพี่รีบเช่าหาบูชากันเนี่ย ไม่มีทางโดนเก๊แน่นอนแต่ถ้านานกว่านั้นไป1 เดือน2 เดือน3 เดือนนะยิ่งพระนิยมมาก โอกาสที่จะได้พระเก๊ค่อนข้างสูงนะก็เลือกหาเอาที่ คนที่เขาการันตีให้นะเขาก็กล้ารับ ประกันพระของเขานะมีหลายๆที่นะ ที่เขากล้ารับประกัน พระของเขานะพี่ก็สามารถเลือกหาบูชาบางรุ่นนะบางรุ่น ของผมหมดนะของผมหมดก็ผมก็พยายามจะแนะนำพี่ลองไปดู เพจนี้ไหมลองไปดูที่อื่นก่อนไหมเผื่อว่ามีนะเราก็ไม่ได้กักลูกค้าเราไว้นะเพราะว่าบางทีของมันมีจำนวนจำกัดนะผมก็ไม่สามารถหาของมาเพิ่มมาเติม ได้เพราะว่า หนึ่งนะ ถ้าจะหามาเพิ่มเนี่ยผมต้องการยกลังเลยนะเพราะว่าหนึ่งเราต้องการันตีให้ลูกค้าเนื้อเงินต้องอยู่ครบนะเกิดผมไปแบ่งมาที5 องค์10 องค์ แล้วเขาเกิดดึงเนื้อเงินออกไปหมดแล้วพี่ๆก็จะไม่ได้ลุ้นกันนะก็อันนี้นะแจ้งบอกกันไว้คร่าวๆนะคร่าวๆว่าหนึ่งนะอยากจะได้พระแท้ต้อง เช่าหาบูชาภายในสักเดือนหนึ่งตอนพระออกนะได้พระแท้แน่นอน 100% นะอันนี้2นะ เลือกเช่าหาบูชากับที่ เขาน่าเชื่อถือดีกว่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ ยุคข้าวยากหมากแพงนะคนฉ้อโกงกันเยอะมากๆนะก็ พยายามก่อนที่พี่จะจ่ายไปนะคิดตึกตองให้ถ้วนทีนะในการจะเสียเงินครั้งหนึ่งเนี่ยนะเงินกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตังค์พี่ๆได้มาค่อนข้างลำบากนะฮะ ต้องหนึ่งต้องได้พระแท้นะสองต้องชัวร์นะว่าเขาจะส่งพระให้พี่จริงหรือเปล่านะฮะ ก็ฝาก FC ทุกท่านไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้เราก็คงต้องขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้านะไม่รู้ว่าเป็นเกจิท่านไหนแต่เราจะเอามารีวิวให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมก่อนที่จะเช่าหาบูชานะสำหรับวันนี้ขอตัวลา FC ทุกท่านไปก่อนเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสวัสดีครับ